ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ
ฟ้อนกันนะ ฟ้อนเป็นบ่ ลองฟ้อนเหมือนกันนะ เออ ยางดูดูยางดูดู
ขอพรเจ้าปู่ตาเสียงทอง
ปานางลำ
ว่าพระเจ้าใหญ่องค์คือแห่งวัดปากเส สาธุเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงเบิ่งแยงด้วยใจ ศรัทธา เมื่อใจนั้นต้องหมดฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบสบตา หากจริงบ่เว้าเล่น หากตั้งแต่เห็นหน้าวันวิวาทางโต ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ
ยูริ เออ เต้นได้ไหม
ค่ะต่อไปอกหักวันแห่เทียน ผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงรำค่ะกึ่งเล่มาก่อน
ป๊าดสุดยอดเลยวะ
รบกวนทีมงานมาเจนนี่กับน้ำตาลให้หน่อยนะคะ
สบายละไปจื้อได้ละไป อ่านเนื้อบ่เหมือนกัน
บ่ได้อ่านอ่ะ
อย่าอ่านนี่มันเหยียบดีในใจ เป็นหยังคือปากแคบๆใส่ว่าปากกว้างย่ามร้องเพลง
อกหักวันแห่เทียนค่ะ
กักไว้เฮ็ดหยังก็
ของเจนนี่กับน้ำตาล
ถ้าผมได้ร้องประมาณสี่ห้าเดือนมันสิดีขึ้นได้แต่มื้อนี้บ่ทันได้ร้องเพลงจักเทื่อเลยอะ
ร้องไปไปนั่งร้องมันครบอันนี้ ครบหาเทีย เอาไว้เป็นยางทางนอกอยู่อยู่มุมมืดไหลกินและไปเขาไปน้ำ
อาร์ตรอหลังจากฟาวทุกอย่างแน่
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ กินเลยครับผมบ่มีเรามีเบียร์เด้มื้อนี้ เออดีแห้งเลยครับไอ้ใช่ อืมแมนครับ
อันนี้ก็ไม่ถูกกันอยู่แล้วนะ
ว่าแต่เรา
เพลงมันถูกกัน อันนี้เขาอันนี้อะไร ผักหน่อไม้ด้วย ลืมไปแล้ว เอา ไม่หลับมีความ
กินเขาหลายๆไว้
เก็บแห้งเก็บแห้งไปอีกหาช่วงมาแรกนะครับผม
กินเขาหลายๆหมดเลย
อันนี้ไรโซโตเกียวครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมผู้ใดว่าท่านได้ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วกับมาในสดกลุ่มปิดได้พี่น้องเด้อ
ครับผม
อี พี ที่ยี่สิบนะครับผมกำลังพากันหากับข้าวไปกินนะครับตอนนี้
เติมพลังกันครับเติมพลังก่อน
ผู้บอกไปว่าภาพเขานอนเลย
ขอบคุณครับ เป็นเกียรติหลาย ไอ้เดี๋ยว
ไอ้เพิ่นกินเขาวครับผม
ก่อน
ส่วนยังมา ประเด็นผู้บ่าวเพิ่นกับ ผู้ใช่ครับพี่พีพีแล้วก็ พี่แบงค์ นะครับผม นี่ก็ได้ครับไอ้ไม่อยู่นะ มาวงแขนกล้ามเป็นมามัดใส่ได้นี่ นี่บ่ได้นี่กล้าม
การพื้นที่นะ
โซ่เนี่ยมือแรงถอดได้ ดึงดึงโซ่ดึงโซ่
นี่คือ
โอ้ยเมื่อคืนอย่างอ๋อพี่น้อง
อายคนเบิ่งในกลุ่มปิดแล้วเนาะโซ่กลุ่มปิด
อ๋อขายบัตรก่อนเนาะ เออ ฝนกะเศร้าแล้วครับพี่น้องเมืองทางไหน ฝนเศร้าแล้ว ว่างานโตบางเงี้ยงเลยครับ ก็เลยตัดสินใจปักตะไคร่บรรยากาศก็สิประมาณนี้ น้องอายอ่า แต่งตัวอยู่เด้อครับไปบ่อยากไปรบกวนน้องครับผม ให้น้องพักผ่อน น้องเพิ่งมาถึง
มากินข้าวได้พี่น้อง ตาดีเนี่ยตาดีต้องซ่องเลยก่อน ไม่กินข้าว
จังหน่อยจังหน่อยเออ
เดี๋ยวกล้องพูดเพราะเดี๋ยวกล้องพูดเพราะ
โอ้
ปกติก็พูดกันอยู่แต่ก่อนพูดเพราะกันอยู่แล้วใช่
ปกติก็ประมาณนี้
เพราะกว่าเดิมเพราะกว่าเดิม
มาเป็นตะกินแท้ว่ากับเขาวนี่ยังครับผม
หมูทอดกระเทียมครับ ทำไปทำมันทำผม
โอ้
หมูทอดกระเทียมครับ
ไอ้เบี้ยนหมองนั่งมานี่ โอ้ยผู้สาวกับพ่อกล้าบอก
คุณจริงใจคุณประกาศบอก
นี่นั่งเฝ้าคนในข้าวกัน เพิ่นยังบอกกินข้ามใหญ่ตอนผมนั่งเฝ้า
โอ้แต่กล้องแต่กล้องก็ตั้งกล้อง
เอาก็อยากเบิ้ง
เอาไหมครับเอา
เพิ่นอยากเบิ้งเออ เขาอยากอยากเบิ้งแม่ผมเองเลย เออ ปกติมันกินข้ามใหญ่คืออย่างนี้ครับไอ้แบงค์
เด็กอายที่เราก็อยู่ได้
เคยเบิ้ง นางเบิ้งผู้บ่าวกินข้าวบ่นี่เฮาบ้านนี้ คุณน่ะอันนี้บ่ได้เฝ้าซะผมเลยนี่เบิ้งรวดนี่ กล้องนั้นเลยกอดกล้องนี้สด อ๋อ มาเด้อครับมากินข้าวน้ำกัน
มากินของกันครับพี่น้อง ตึ๊กเขินเนี่ยเลยเขาไปยัง
มาแรงถอดมือนะครับมาแรง เพิ่นว่าให้ถอดมือใบหรือยังไงมาแรง
เพิ่นบอกว่ามื้อแรก บ่ต้องถอดเรื่องเรื่องถอดทางใต้แล้วกัน
โอ้
เรื่องอะไร
โอ้สิได้ถอดเอ้ออันบ่อยากเห็นกัน